ใส่ป่า อยู่หั่น มาพี่นาย ขยับไป นายมานี่
จุ่มกันเนี่ย เรียนน้ำเดียว
โอ้ รถไปหลายเนาะ รถไปวัดไอ้ภูผาเพิ่ง ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เออ ตั้งแต่เมื่อคืน ไปวัดอันนี้หลวงปู่อม หลวงปู่อม โอ้ พอเบียร์ก็ไปตั้งแต่ตี 5 เลย
ปู่อมอยู่
ยัง
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ แต่พระวัดป่าเนาะ เจ้าผู้ เมื่อกี้หันกล้องบ่ทันนะครับ อันนี้ก็พระที่พระธุดงค์นะครับเนี่ย รูปนี้ก็พระธุดงค์ที่อยู่บนถ้ำนะครับ ถ้ำขาม เอ้ย ถ้ำกกตูม ที่หลวงตาบุญชื่น ท่านเคยธุดงค์มาพักครับผม โอเคครับ อ๋อ อยู่เฮือนเนาะ โอ้ อ๋อ บ่ แม่ก๊อบเด้บ่ได้มาบ่
นัง
ฮะ
เอามา
ยังบ่มาบ่ เอา อาทิตย์นี้บ่ได้มาเลยบ่ จักอาทิตย์แหละ
เล่นให้เขาเจ้า เล่นหามาแล้ว ให้หามาแล้ว ให้เขาแล้ว เล่นมาอยู่ให้
ฮะ
หาเล่นให้เขา 500 มาแล้วเลยให้
อ๋อ เงินที่ข้อยเอาเฮอน่ะบ่ เอาเฮอลาวแล้วบ่
เออ
โอ้ ขอบคุณนะครับ วันนั้นเนาะ เป็น
ครับ
ตังของพี่อะไรเนาะ ลืมเนี่ย 500 ที่ช่วยทำบุญวันนั้นเนาะ 500 บ่าวถินให้ อันนี้แฟนเขาก็ให้ แฟนผู้หญิงที่ว่าไปฟอกไตนะ ได้ตังค์ 500 ก็ไปนะ ฟอกไต อาทิตย์นี้ไม่ได้มาเนาะ อาทิตย์นี้ โอ้โห เดือนหนึ่งมาบ้านไม่กี่วัน เพราะว่าฟอกไตเกือบเนาะ ฟอกไตบ่อย ก็เลยบางทีก็ในเรื่องของค่ารถค่าเรือ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ อันนี้บ่ค่อยมีเงิน ก็เลย โอ้ เพิ่นก็เลยแบบ บางอาทิตย์ก็บ่ได้มาเนาะ เพราะว่าฟอกไตหลายมื้อเนาะ โอ้ ต้องอยู่ฟอกไต
เหรียญที่ละอันนี้หลาว
ฮะ
เหรียญที่นั่นนี่ละออกมาแล้ว เหรียญที่แล้วนี่หลาว
อ๋อ เลยยาก
สามมื้อแล้วมาแล้ว เลื่อนให้เขาสามมื้อแล้ว ไปแล้วสามมื้อนอนที่สามมื้อแล้ว
อ๋อ
เออ ที่เจ้า เออ ให้เขาก่อนฮะ
อ๋อ เออ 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 เนาะ พอดี อ๋อ ได้ให้เท่า 500 นั่นบ่ไป บ่ ได้เท่านั้นแหละ
ครับ
เออ เออ พอได้เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ อ๋อ โอเค อันนี้มีคนฝากไข่มาให้กิน
ครับ ครับ
โอ้ ครับ
เออ เป็นไข่ละ ไข่เนาะ
ครับ
หรือว่าเป็นไข่แม่นอันนั้นเป็นไข่ง่ายเนาะ
ครับผม
เออ เป็นใจวันนี้
ครับ สาธุ โอเค โอเค ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ครับ ครับ สวัสดีครับ ดีครับ อันนี้ก็เป็นไข่ของพี่แอ๋วนะครับ หรือของคุณพี่นันทวันนะครับ ณัฐวันนะครับเนาะ ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ครับ คุณพี่ณัฐวัน หรือชื่อเล่นเพิ่นพี่แอ๋วนะครับเนาะ <coughs> เป็นคนอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม
เขาก็ไปทิ้งมา
เข้ามาที่เจิงแล้ว
โอ้ งามเลยเนาะ หมากกระบกนะ
งามแล้ว คนไทยผ้านี่เจ็บมือแต่ละเลยจ้ะ
เจ็บมือบ่ บ่เจ็บละ ผ้ากับผ้าเก่งปานนั้นละ
เอาแม่เมือคั่วตัวนี้นี่
ฮะ โอ้ คักอีหลี เขาบ่ซื้อบ่อันนั้นน่ะ
มันแตก
อ๋อ มันแตก ป้าโห อันนี้บ่ผ้าหมากกระบกผ้าแบบนี้บ่
เออ ผ้าหั่นนะ
โอ้ เป็นตาย้านเด้อข้อยเสีย
บ่พะ บ่ย้านเฮ็ดจังเพ
อีลุงคงเด้
ยังบ่มา
ยังบ่มาบ่ อ๋อ
มาแต่ควายเดียวเมื่อกี้นี่
เออ ควายมาแล้ว
ยังไปเฮ็ดหัว
ป่า ผู้ใดรับซื้อนี่นะ หมากกระบก ส่งไผ
จัก
โอ้ย ลุงคงบ่ทันมาเลยบ่
เออ
ป่า เราคืออยู่มืดแท้
เอาบ่ใส่เมือบ่
ฮะ
ยังบ่ใส่
เออ ยังอยู่ เอาไข่มาให้นาย มามื้อเว้นก็บ่เห็น
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ ชูเจ็บชูไข้ ให้ฮั่งให้มี ให้ร่ำให้รวยต่อไป ยังได้ป้อนได้ยื่นให้เดียว
ครับผม
เอียงเอ้ยก็ให้มันใหญ่ไว
ครับ สาธุครับผม
ๆ ห้ามดึงได้พึ่งพาอาศัย
ครับ
แต่นี่ต่อไป
ครับ ขอบคุณครับ
เอาบ่เมือคั่วนี่
ฮะ บ่ละ เอาเลย ได้ ไว้คั่วเลย กินเลยครับผม ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ไปเฮือน โอ้ย หมาน้อย ลงกองแกง โอ้ เรานอนแล้ว
โอ้ย
เอาไข่มาให้นะแท้
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า
แฮงเจ็บผู้ไข้ให้มั่นให้ยืน ให้ค้ำให้คูณไปตลอดเด้อ
ครับ สา
ให้ได้พึ่งพาอาศัย
ครับ
ลูกหลาน
ครับ ขอบคุณครับ นอนแล้วบ่
ยัง ดิ้นอยู่แล้วค่ะนอกอะ
บ่
เออ
กินข้าวยัง
ยัง
ผ้าหมากกระบกพร้อม
เออ ผ้าหมากกระบกพร้อม
เออ เออ ดีแล้วเนาะ มันได้รายได้พร้อม ดีแล้ว โอ้ สิได้เปิดไฟมา ผ้ายังหรือสิมื้ออื่นยังผ้า
มื้อเช้าบ่ได้
มื้อเช้ายังผ้าเนาะ
เออ
เออ
บ่ได้ผ้านะเดี๋ยวนี้
โอ้ย อ๋อ ไปเล่น
มื้อเช้าบ่ได้ส่งผ้า
ไปเล่นนำเขาพุ้นบ่
เออ
อ๋อ
เล่นกับเขาอีผล
อ๋อ เออ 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 โอเคครับ ได้แจ้งเมื่อแล้ว ขอบคุณครับ
จ้า สาธุ
ครับ
เออ